ขอเรียนเชิญทุกท่านรับฟังบทละครวิทยุ เรื่อง ทางแยกของเรา จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอในรายวิชา เจน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากพวกเรากลุ่มที่สิบ เชิญรับฟังได้เลยครับ ต่อไปนี้คือเรื่องราวของเพื่อนรักสองคนที่เคยร่วมชั้นเรียนด้วยกันสมัยมัธยมต้น แต่ก็ได้แยกย้ายกันไป หลังจากการสอบติดมัธยมปลายคนละแห่ง มิกเลือกเรียนโรงเรียนที่มีทรัพยากรทางการศึกษาพร้อมทุกด้าน ส่วนเบสเลือกเรียนโรงเรียนที่ใกล้กับบ้าน หลังจากทั้งสองคนเรียนจบมัธยมปลาย มิกก็ได้สอบติดมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ส่วนเบสก็ได้สอบติดมหาวิทยาลัยรัฐ ก่อนหน้าที่มิกจะบินไปต่างประเทศ เบสก็ได้ทักไปหามิก
เฮ้ยนี่มิกสอบติดแล้วนี่นาทักไปแสดงความยินดีดีกว่า
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้คุยกันผ่านทางแชท
ยินดีด้วยนะมิกสอบติดมหาลัยต่างประเทศแล้ว
เบสเองเหรอนึกว่าใครทักมาขอบคุณนะ
แล้วนี่มิกจะบินไปเรียนเมื่อไหร่จัดกระเป๋าหรือยัง
ว่าจะบินไปก่อนเปิดเทอมสักสองเดือนอะ แต่ต้องรอเอกสารเสร็จก่อน แล้วเบสล่ะมีที่เรียนหรือยัง
มีแล้วล่ะสอบติดมหาวิทยาลัยของรัฐนี่แหละ
ยินดีด้วยนะเบส
เราขอให้นายโชคดีนะมิกบินไปเรียนได้อย่างปลอดภัยนะ
เช่นกันนะ เธอก็อย่าขี้เกียจจนไม่เข้าเรียนล่ะ
หลังจากที่มิกบินไปเรียนที่ต่างประเทศ ครอบครัวของเบสก็ได้มีปัญหาเรื่องการเงิน ทำให้เบสต้องพักการเรียนเพื่อเก็บเงินส่งตัวเองเรียนและช่วยเหลือที่บ้าน
พ่อคะทางมหาลัยให้จ่ายค่าเทอมได้แล้วค่ะผ่อนผันอีกไม่ได้แล้ว
เบสพ่อขอโทษนะลูก ตอนนี้ บ้านเรามีปัญหาหนี้สินเยอะเกินไปกว่าที่เราจะจ่ายค่าเทอมให้ลูกได้ในตอนนี้ พ่อขอโทษด้วยนะเบส
ค่ะ
หลังจากนั้นเบสจึงไปหางานจนได้งานพาร์ทไทม์ทำ ผ่านไปสองปี มิกได้บินกลับมาจากต่างประเทศในช่วงปิดเทอม มิกคิดถึงเพื่อนจึงได้ทักหาและนัดเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ณ ร้านกาแฟ
ว่าไงแกเป็นไงบ้างกินอะไรมายัง
สบายดีสบายดียังอะ
นี่นี่นี่สั่งเลยสั่งเลยเอากาแฟไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วนี่แกไปเรียนที่ไหนอะไม่เห็นแกอัปเดตข่าวเลยอะ
ไม่อะเราไม่ได้เรียนแล้วอะดิ
เอ้าทำไมแกไม่เรียนอะ
พอดีที่บ้านเราไม่มีเงินทุนมากพออะก็เลยออกมาทำงานแทน
อ้าวเหรอ แล้วนี่แกทำงานอะไรอะ
ก็พาร์ทไทม์ทั่วไปเลยอะ
เฮ้ยทำไมแกทำงานพาร์ทไทม์วะ คือนี่ไม่ได้ดูถูกนะคือมันก็ดีแหละแต่ แกเก่งนะเว้ยเราคิดว่าแกน่าจะไปไกลได้มากกว่านี้อะ
เอาก็ให้ทำไงอะงานดีๆก็ต้องจบสูงๆไหมถึงจะทำได้
แล้วทำไมแกไม่เรียนหรือแก้ปัญหาแบบเออหาทุนการศึกษาไม่ก็ทำงานไปเรียนไปอะ
พูดมันง่ายนะแต่ทำอะยากแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้หรือเปล่าทุนอะ
เอ้า รู้ว่ามันยากรู้ว่ามันเหนื่อยแต่แกไม่อยากจะลองดูสักหน่อยเหรอ
มันยากแกไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไงแล้วอีกอย่างเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอะมันจะรอดไหมก็ไม่รู้
ไม่นะที่ต่างประเทศอะเป็นเรื่องปกติเลยที่จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแถมพวกเขาจะมองว่าเราดีอีกด้วยนะ
ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันอยู่นั้น ฝ้ายซึ่งเป็นรุ่นพี่ของมิกได้บังเอิญเดินผ่านมาเห็น เลยเดินเข้าไปในร้านเพื่อทักทายกับรุ่นน้อง
น้องมิกใช่ไหมมาทำอะไรที่นู่นปิดเทอมแล้วเหรอ
ใช่ครับพี่ปิดเทอมแล้วก็เลยแวะมาหาเพื่อนสักหน่อย
อ่านี่เพื่อนน้องมิกใช่ไหมชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเบสค่ะเป็นเพื่อนมิก
อ่างั้นแปลว่าอายุเท่าน้องมิกเราเรียนอยู่ที่ไหนเหรอ
ตอนนี้ไม่ได้เรียนค่ะพอดีต้องออกมาหางานพาร์ทไทม์ช่วยที่บ้านแล้วก็เก็บเงินค่อยไปเรียนค่ะ
โอ้ เราขยันมากๆเลยนะแต่ว่าทำไมไม่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยล่ะ
เออ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ขอโทษเอาที่เราสบายใจดีกว่ายังไงเราก็มีเป้าหมายใช่ไหม
จากคำพูดของรุ่นพี่ มิกก็คิดขึ้นได้ว่า
เออเบสต้องทำงานเพื่อเป็นเก็บเงินไปเรียนนี่หว่า ไม่มีแม้กระทั่งทุนเพราะว่ามหาลัยรัฐบาลมีคนเรียนมาก เราเอาแต่คิดในโลกของเราจนมากเกินไป จนลืมถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเลยนี่นา เฮ้ย
งั้นลองส่งเรซูเม่หรือว่าเขียนขอทุนทางมหาลัยไหมเราเรียนอยู่ที่ไหน
เรียนอยู่มหาลัยมอตทค่ะ
ดีเลยมหาลัยเนี้ยบริษัทที่กำลังให้ทุนอยู่เบสลองเขียนขอทุนแล้วก็ส่งเอกสารมานะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จากคำพูดของพี่ฝ้าย เบสก็ได้มีมุมมองและโอกาสที่จะได้กลับไปเรียนอีกครั้ง
อืมเรายังมีโอกาสที่สามารถไขว่คว้าได้อยู่สินะถ้าเราได้ทุนเนี่ยก็สามารถเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้นี่นา
ในตอนท้าย บิ๊กก็ได้เข้าใจถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่วนเบสก็ได้เห็นโอกาสและรู้สึกมีความหวังที่จะได้กลับไปเรียน เรื่องราวของทั้งสองคนก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอบคุณครับ